เลสไปแล้วข้างเลสไปแล้ว
เออเข้าไปหามึงแล้วเลยเนาะ
อ้าวแล้วใครอยู่หลังเลสอ่ะ
พี่ก็มาเมื่อกี้
โอ้
เวรกรรมแล้ว
พี่ไม่บอกว่าพี่อ้อมผมอุตส่าห์ไปล็อกไปวิ่งเว้นหน้าข้างเลสให้
พี่น็อตรีบลงมา
ไม่รู้ว่าเนี่ยพี่อ้อม ไปดักหน้า
ออกมา
โอ้มันเข้าไม่ได้แล้ว
ออกมาข้างนอกดิ
ไอ้มันตึง
กูโดนหลังกูโดนหลังเคาะ
กูว่าไอ้มันใสๆ
โอ้ย สองตัวคนดู
โอ้โหไอ้เหี้ยเกิดบ้านแดงโคตรพ่อโคตรแม่มันเถอะ
โอ้ยเบอร์เลยสองตัว
อะไรตายตายตายไอ้ตายตัว L ที่เกิดบ้านแดง
เอาดีเฮียจุดเกิดบั๊กกันเลย
เอ็มถ้าเอ็มเก็บได้เอ็มเก็บของดิบไปเลยก็ได้นะเพราะนี่มีกระเป๋าเก็บดิบไปเลย เออก็เก็บไปดิเก็บไปเลยที่ให้เนี่ยจะให้เก็บไปก่อน
ตุยในบ้านแดง
เกิดไหนดิเขาเกิดไหนดิ รออะไรเก็บดิบเลย โอ้ย
ยิงตรงไหนอะ
ต้องหาคนดีๆอะ
เอ็มอยู่ไหนเอ็มเล่นไหนเนี่ย
โอเค
อ๋อ
โอเค
พาร์เนอร์สองตัวเอ็ม
มันหลุดไหมมันแตกยังเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวรอแล้วหนึ่งสองสาม รอมันยิงกันก่อนรอมัน
มันโรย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 หน้าคอม เจมยิงเจมยิง ไอ้ลงรถไอ้ห้องคอม ลองหินสี่นะเอ็ม
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
เออ หินสี่เดิน
โคตรเจ็บเลยที่ยิงไม่ตาย
เจ็บพี่
รถขาวมีรถขาวมีรถขาวมีพี่
สามตัวสามตัวพี่เอ็มสองตัว
ตายหนึ่ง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 
อยู่หลังบ้านสองตัวคิวตรงนี้เจอ
ตายทีมตาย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 แล้วทีมมันจะเข้าบ้านยิงกูมันจะเข้าบ้านยิงกู
เข้าบ้านเข้าหลังบ้านทีมสองตัวเลยสองตัวเข้าไปแล้วทีมสองตัว
ตายหมดตายหมดตายหมด เฮ้ยเหลือห้องไหนห้องไหนไม่ตายห้องไหนไม่ตาย
เรามาเข้าเราให้เรา
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
มาแล้วมาแล้ว
แตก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 หินที่มียุกิหินที่มี แตกแตกหินที่แตกยุกิได้กูได้กูได้กูห้องคอมห้องคอม ยุกิระวังนะเดี๋ยวไปหลังหินที่ก่อนหินที่มาเต็มเลย
พี่ขาดอะไรพี่ทีม
ไม่ขาดแล้วน้อง พี่เอาตัวนี้มาแม่งโลกกูอย่างเยอะ
แต่ผม
เคล็อกตายหนึ่ง
ไม่มีดีเลยน้องดีเลย
พี่ดีแล้วพี่ดีแล้ว
อูมีนะห้องคอม
ใช่ใช่กูได้ยินกูไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ยกู แตกปะกูมืดยุกิ
ทีมกำแพงเรามาแล้วเปล่า
กู กูช่วยไม่ได้กูโดนทุกทาง
ผมดิ้นแล้วผมดิ้นแล้ว
เอ้าแล้วฝั่งนั้นไม่มีใครมาเลยเหรอ
เออนั่นดิเฮียฝั่งนั้นยิงหลังฟรีเลย
เอาที่ไปแล้วสองคน เอ็มรอแป๊บผมมาฝั่งนี้นะ
ไอ้กล้องบนหัวพี่กล้อง
ตัวนี้กูเกิดหน้าเมืองแม่งกู หน้าเมืองกูโดนดัก
กูเกิดกับมึงไงทีม
โอ้โห
เราไปด้วยกันไหมล่ะ
เราไปแล้วกันเราไป
กูชุดเต็มลงแล้ว
ตายหมดไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่ดีมึงยิงอะไรนักหนาวะ
ไม่ได้สามตัวเลยพี่เอ็มรอแป๊บ
ตายหนึ่ง ตายสอง
กันเอาดิ
ตายสาม
ห้อง แตกเลยเออซ้ายมือเลย
พี่วางรถปาดทางรูนะ พี่มันอยู่ตรงนี้พี่ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
โอ้โห
ตายหนึ่งพี่
ครับ
ไอ้กัสเวลาวอเองเล่นวอดิจะไปเล่นฟาร์มทำไม รับแคนมาพี่บอกเวลา
ผมไปรับของไงเนี่ย ตอนโดเนทให้ เซิร์ฟไหนครับเต็มไหมเต็มไหม
ระเบิดหนึ่ง
เจ็ดไรไม่รู้
กูโดนเยอะเลยกูโดนเยอะเลย
ตอนกลางคืนใช่ปะกล้อง มาดูล็อกกี้
เดี๋ยวตัวเดียว
ข้างในเหรอ
หมด
เออพี่กระสอบซ้ายเลยแต่ระวังตอนนอนระวังตอนนอนระวังตอนนอนพี่ ในเต็นท์พี่เอ็มเต็นท์นี้ตัวนึงเจ็บเจ็บพี่เอ็มเจ็บเจ็บเจ็บตายสวยเอาอีกตัวนึงพี่เอ็มเต็นท์นี้ พี่เอ็มรอช่วยอยู่นะ
เฮ้ยมันชิดเดียวแล้วพี่
เต็นท์หลังพี่เต็นท์
เจอ ตาย
เจ็บพี่เอ็มตอนได้เจ็บตอนได้เจ็บพี่
รัวไม้ยิง จะรับ
มันต้องวัดสุดจ้าต้องวัดสุด
เจ็บ
มันต้องเอาอ่านเกมไม่ออกหน่อยไอ้เหี้ย ตายหมด
น่าถ้าพี่เป็นน่าเรียนได้ฟรีนะพี่
เฮ้ยตายหนึ่งกระโดดข้ามมาแล้วหรือมาวิ่งเข้าบ้านแล้วจะเข้าแล้ว
ไอ้กล้องหลังเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งเข้าบ้านตัวนึงเข้าบ้านตัวนึง
พี่ไป ตัวพี่แต่น้องสี่เซตนะตรงนั้นเซตสี่สี่สามไม่เลย
ไม่สองตัวพี่เอ็ม
หน้าสาม
สองตัวสองตัว
เขาหลุดยิง
อยู่มันจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ย เดี๋ยวตัวหนึ่งอะต้นไม้85เฮ้ยหลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังบ้านมาแล้วหลังบ้านมาแล้วเจ็บบนหัวมึงมีบนหัวมีบนหัวมีบนหัวมีหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน เฮ้ยลงรถลงรถลงรถพี่ลงรถ หลังบ้านก็มีนะ
ตายตาย
หนึ่งก็นอกกำแพงอ่ะ เฮ้ย น่าเจอ
พี่ขอมาเต้นหน่อยเลย
ไม่ได้ไม่ได้โดนบ้านแทงอยู่ หมดยังบ้านแทงอ่ะ ล็อกให้เอ็ม จะตายแล้วเอ็มโอ้โหยังไม่ตาย ก็เจ็บ
เจ็บเจ็บตัวโดนลงตาย
เจมส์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 ไม่ต้องให้มันเข้าเจมส์
ตายหนึ่ง ตายสอง
ไม่ตาย
เต็มเข้าบ้านแทงอยู่
ตายสาม